สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนมาชมครับ จะ มาสูบน้ำใส่นาเนาะนะผมนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับปีนี้นะครับข้าวนาปรังครับผม มาถ่ายเพื่อนชมน้องครับ น้ำแห้งเลยครับผมเตรียมเครื่องมาแล้วครับ เดี๋ยวจะสูบ รอรถไถมานะครับผมนะ รอ รอให้เขามาสูบใส่เนาะเป็นใจท่อพญาพญานาคนะครับผมต่อ ท่อมาอีกทีหนึ่งเนาะครับผม จากของนู้นนะครับ แนวตานู้นนะครับ ส่งเข้ามาเนาะ ตามคูน้ำครับรองน้ำนะครับน้ำแห้งเลยนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมครับ ข้าวนาปรังปีนี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ ข้าวแห้งเลยนะครับผมน้ำน้ำแห้งเลยนะครับผม ปีนี้น้ำน้อยนะครับผมนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับปีนี้ มาถ่ายเพื่อนเจอน้องบรรยากาศยามเย็นครับผม ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะครับผมนำเลยมาถ่ายเพื่อนชมครับ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนะครับทิวตาลก็ ยัง โตเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็มีต้นเก่าอยู่เหลืออยู่แค่ หกต้นหลักๆนะครับนะครับสามสี่ต้นนี้ ก็สองต้นหน้านะครับ ต้นไหนก็เป็นต้นรองนะครับ ต้นนู้นก็โดนฟ้าผ่าไปแล้วนะครับเหลือแต่ตอเนาะโตถึงเหลือต้นยอดหายไปแล้วนะครับผมนะหลายเดือนแล้วครับผม มาถ่ายเพื่อนชมครับบรรยากาศยามเย็นครับจะสูบน้ำเสนาเนาะ รอดูนะครับว่าจะได้ผลผลิตเยอะไหมครับ รอรถไถนะครับแต่เขาเอาพญานาคมาลงแล้ว รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับผมนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมครับบรรยากาศยามเย็นครับ ท้องทุ่งนาเนาะนะครับผมนะ ข้าวเหลืองก็เลยทีเดียวครับ บรรยากาศเงียบเหงาแบบนี้นะครับท้องทุ่งเนาะ นี่เป็นนาที่อยู่ติดกับหมู่บ้านครับอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับผมนะ มองริบๆนู่นก็เป็นบ้านเนาะ บ้านของผมนะครับอยู่หลังเสาที่เห็นอยู่นะครับไกลๆนู่นครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของถนนนะครับผม จะมีถนนของ อำเภอนะครับผ่านไปดีเนาะ เป็นนาไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับ นาเขาก็ หลงเข้านาปรังครับปีนี้ มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับผม ไม่รู้จะรอดหรือจะรอดนะครับ ปีนี้ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีมาให้เพื่อนชมครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ